ตำไทยนะครับ
อันนี้ตำเลนะคะ
เลสุก
ตำเลสุกนะคะแล้วก็มันตำไม่ได้กลัวมันกลัวมันจะแหลกค่ะ
<laughs>
ก็คนเละคือเขาแหละแต่ว่าแม่ตำเครื่องมัน
ตำเครื่องเรียบร้อยแล้ว
เยอะไง ถ้าถ้าตำอย่างนี้ขาปูมันจะเละไงคะ
ครับ อุ้ยอยากยังไม่เคยชิมแม่ตำไทยเลยนะตรง
เอียงพ่อ กระเทียมเหมือนจ้า <laughs> พ่อมาอีกแล้วอ่ะ มาอีกแล้วนะจ๊ะ
ๆอ๋อลูกค้ามาอีกแล้ว
อันนี้เลเลนะคะเลสุกนะคะ
เลไทยสุกนะ
กุ้งสุกไทยอีกหนึ่งนะคะ
ต่อไป อ่ากุ้งสุกไทย
แล้ว อันแม่นาทำอยู่นะคะไม่ยังไม่นะ
กะเพรา
ไม่ไม่กะเพราแม่จะแม่จะทำแม่จะทำตำให้แม่นาเนี่ยแม่นาทำอยู่ค่ะ
เออถูกแล้ว
เปลี่ยนอะไรคะ อะไรนะ
เขาจะสั่งเปลี่ยนเอาตามอะไรนะ
จ้าได้เลยค่ะแต่ว่าแต่ว่าขอขอทำตำตำกุ้งกุ้งตรงนี้ก่อนนะคะ
อ๋อเพิ่มตามระเบิดโล กุ้งสุกไทย
กุ้งสุกไทยนะคะ กุ้งดิบไม่เอานะกุ้งดิบเขมรไม่เอาเลยค่ะ ที่ที่ปูกุ้งนี่เหรอเป็นปลาร้าอีก
<laughs> ทะเลปลาร้า
อันนี้กุ้งกุ้งสดกุ้งสดหรือกุ้งสุกวะ
กุ้งสุก
กุ้งสุกนะ แต่ว่าเป็นตำ
ไทย
ตำไทยไม่ไม่ใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใช่จ้า
ไม่จำไม่ได้อ่ะ อันนั้นมาจากไหนอีกนะ
มาสองคนนั่งเลยบอกเขานั่งเลย
อ๋อเชิญข้างในนะคะเอ้า สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
อ๋อเขาเคยมา
จ้า คุณครูมากี่คนวันนี้ สองค่ะนั่งตามสบายเลยนะคะมือเอะมือเล็กยังกินค่ะ
<laughs>
จ้า มือเล็กยังกินค่ะ
ทำไมล่ะ
เอ้าคิวมันยาวเนาะ
กุ้งสุกไทยนะครับ
ใส่พริก เม็ดเดียวเหมือนกัน
ใช่ครับ
กุ้งสุก กุ้งสุกเป็นไทยเม็ดเดียว
แต่ถ้าปลาร้าปกติ
จ้า ยังก็
ตำระเบิดต่อ
ตอนระเบิดตู้ต้นนั้นใช่ไหม จ้าจ้าจ้า จ้าโอเคจ้าแล้วจะตำระเบิดโคกตู้ไอ้ตู้นั้นนะคะ ตำระเบิดมันอร่อยเนาะกินไปแล้วได้ตำระเบิดนะ เรากินตำระเบิดยังเนี่ย ตำระเบิดมัน
ยังยังไม่ได้
ตำระเบิดมันมีมันมีมันมีข้าวโพดนะยังยังยังไม่ได้ใช่ไหม
ยัง
อ่ะเดี๋ยวรู้เรื่องกันค่ะ เห็นไหมต้นนั้นเขากินตำระเบิดเขาสั่งอีกแล้วนะ กินฮานาฮานา
เห็นหน้าตามระเบิดแย่เลย
อะไร หมูสงสัยจะเบิดเมิดแล้วนี่ไม่นา
หมดหรือไม่ได้ซอย
มันหมดแล้วมึงพวกซอยไว้หมดแล้ว แต่ว่าเหลือไก่อยู่นะ
เออ
ก็ทำไก่ก็ได้หรอกนะไก่เยอะแยะ หืม
ปลาหมึกอยู่ไหน
ปลาหมึก นะพ่อ ปลาหมึก
ก็มีลูกค้าเยอะครับ
เยอะมาก
เต็มร้านเลย ครับผม เต็มร้านเลย
รอนะคะทุกโต๊ะรอนะคะ นานจ้า อันนี้เลกุ้งสุกมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเอ้า
สวัสดีครับดิ
คือว่ามา มาคนละมาคนละโต๊ะใช่